ไงสวัสดีทุกคน ฉันชื่อลูก้านะ ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะ มาตัดกางเกงยีนกันเลย ใส่กางเกงยีนนะ เอาละตัดให้เป็นรูหน่อย เย็บซะหน่อย โอเค
Wow.
แล้วก็วาดลายเสื้อให้เท่ๆเลย ฉันมีผ้าอยู่นะ เราจะตัดชิ้นส่วนเสื้อ พอตัดออกมาก็จะกลายเป็นชิ้นแบบนี้ ได้อ๋อนี่ไง ว้าว ตอนนี้ก็มีเสื้อแจ็คเก็ตที่มีฮูดแล้ว รองเท้าผ้าใบแสนสวย ใส่เชือกเลย จากนั้นก็นำผ้าขนแกะมา มาเปลี่ยนสีตากันนะ เจาะหูแล้วก็ใส่แหวนเยอะๆ นี่แหละลูก้า และนี่ก็คือลูก้าคาเฟน
Hi.
โอ้นี่มันนิตยสารของฉันนี่นะ เฮ้ยแจ็คเก็ตสโตนลงปกด้วยเหรอ เอาติดไว้ที่ผนังดีกว่า แบบเนี้ย
Mm-hmm.
อ๋อได้เวลานั่งสมาธิแล้ว ฮัลโหล ลูก้า อ๋อ โทษที ฉันเผลอนั่งสมาธินานไปหน่อย ฉันชื่อมารีเน็ตนะ คือเอเดรียนเล่าให้ฉันฟังว่านายเล่นดนตรีเหรอ ฉันอยากจะมายืมหนังสือซะหน่อยอะหวังว่านายคงสะดวกนะ อ๋อ ได้เลย ฉันเพิ่งเขียนเพลงใหม่มาด้วยแล้ว อยากฟังเมื่อ ได้เลยจ้ะได้เลย ว้าวเพราะจังเลย เก่งจังลูก้า ขอบใจนะ ฉันพูดจริงๆนะ เธอร้องเพลงได้เก่งจัง อ๋อ สาวคนนี้เพิ่งทะเลาะกับแฟนเธอมา
Whoa.
ที่รัก ผมขอโทษ เอาดอกไม้ไปนะ แค่ดอกไม้จะไปแก้ไขอะไรได้ แต่ว่าผมพยายามที่สุดแล้วที่รัก ได้โปรดให้อภัยผมที ไม่ ฉันไม่อยากได้ยินอะไรทั้งนั้นนะไปซะ ไปจริงๆเหรอ นำดอกไม้ออกมาเลย เราจะต้องใช้แค่กลีบดอกไม้ จากนั้นก็ใส่ปีก และเจ้านี่ก็คือเสาอากาศ อาคูมาน่ารักจัง แย่จังเลยอาคูมาตกไปอยู่ในมือของเจ้าวายร้าย จงบินไปซะอาคูมา ขัดขวางเจ้าแคทนัวและเลดี้บักไม่ให้กอบกู้โลกใบนี้ได้ ผีเสื้ออะไรกันนะ เฮ้อเธอกลายร่างเป็นอะไรเนี่ย ตัดโซ่เลย จากนั้นก็ติดกัน เจ้าเนี้ยจะกลายเป็นงูที่กินตัวเอง ติดตาด้วยนะ
Hello.
Hi.
คือฉันพยายามแล้วหลายเดือนแต่มันก็ไม่ได้ผลเลย เธอจะลองดูมา โอ้โอเค ไง เป็นไงมั่ง เธอคิดว่าเขาจะทำได้มะ จริงด้วย นายนะ ลองเอาให้เขาดูหน่อยมา ลองใช้พลังนี้ดูนะ
Thank you.
ว้าว ดูเจ้ากำไลนี่สิ มันปล่อยพลังออกมาแล้ว ตั้งแต่นั้นมาเจ้างูก็เป็นเพื่อนของฉัน อ๋อหอการผจญภัยครั้งใหม่เริ่มขึ้นแล้ว เชิญไปแปลงโฉมที่ลาลิลูได้เลย เราจะทำสูทเท่ๆจากผ้ากำมะหยี่ จากนั้นเราก็ใช้กระดาษโฟมหลากสีมาตัดเป็นชุดเลย เสร็จแล้วล่ะ สีผิวเปลี่ยนไปเลย และตรงอกก็จะมีคริสตัล ตาของเขาก็เปลี่ยนไปด้วย จากนั้นก็ใส่หน้ากาก ใส่เขี้ยวได้เลย ตอนนี้ทรงผมเปลี่ยนเป็นสีน้ำทะเลแล้ว ไวพีเลียนนั้นได้พลังของงูที่สามารถได้ยิน ได้กลิ่น และมองเห็นตอนกลางคืนได้อะ ได้เวลาจัดการเจ้าตัวร้ายแล้ว เธอน่ะใช้เสียงเพลงทำให้คนหายไปล่ะ ถ้าอย่างนั้นเราต้องช่วยทุกคนปลอดภัย Ladies and gentlemen อยากจะฟังอะไรเพราะๆหน่อยไหมฮะ เพราะว่าบทเพลงนี้เขียนให้พวกเธอเท่านั้น <laughs> ฟังกันเลยนะเจ้าพวกสามัญชน <laughs> เฮ้อหายไปไหน นี่มันเกิดอะไรขึ้นอะ
Stop it!
Stop!
Stop!
อะไรกันใครกล้ามาขัดขวางข้าได้นะ เพลงของเธอน่ะสิ้นสุดแล้ว เดี๋ยวก่อนพวก ครั้งที่แล้วเนี่ยพวกเราแพ้เหรอ เราน่าจะวางแผนกันใหม่นะ นำลวดมาเลย รอยลวดเล็กๆเข้าไป จากนั้นก็ใส่ดินโพลิเมอร์ แล้วก็ทาสีงูลงไป และนี่ก็คือพลังของไวพีเลียน ด้วยวิธีเนี้ยเจ้าซอมบี้อาจจะสงบลงก็ได้ มาลองดูกันอีกครั้งนะ ด้วยพลังของพินนี้จะทำให้เจ้าซอมบี้ชะงักลงล่ะ ในที่สุดเจ้าซอมบี้ก็แพ้ซะแล้ว อาคุมาจงไปซะ บินไปสู่ท้องฟ้านะจ๊ะเจ้าผีเสื้อ และทุกอย่างก็กลับมาเหมือนเดิมฉันอยู่ที่ไหน เกิดอะไรขึ้นอะที่รัก ผมหาคนจนทั่วเลย คุณโอเคแล้วไม่เป็นซอมบี้แล้วใช่ไหม ฉันขอโทษนะ ฉันทำเกินไปหน่อย เรากลับมาคืนดีกันเถอะนะ เราจะวาดกีตาร์ลงบนกระดาษแข็ง จากนั้นก็ติดเข้าด้วยกันเลย ลูก้า ลองใส่เจ้านี่ดูก่อนนะ ใส่ปุ่มกดเลย แล้วก็ใส่สายกีตาร์ อยากจะฟังแล้วเนี่ย ขอโทษค่ะ ลูก้าจะแสดงคืนนี้หรือเปล่า อ๋อ คนหล่อคนนั้นเหรอ <laughs> ใช่ กีตาร์อยู่ตรงโน้น เจ๋ง ไงครับทุกคนมาพร้อมกันแล้วนะ ว้าว เพลงนี้เพราะจัง เขาดีดกีตาร์เก่งนะ เขาน่ารักจังเลย ขอเวลาสักครู่นะครับท่านผู้ชม มีผู้หญิงคนหนึ่งที่ผมชอบเอามากๆเลย มาริเนตเชิญขึ้นมาบนเวทีได้มะ ไม่จริงนะ <laughs> เขาเชิญเราเหรอ โรแมนติกจัง <laughs> เราจะตัดผ้าสักหลาด จากนั้นก็ทำปิกกีตาร์จากแผ่นพลาสติกเลย ผูกด้วยริบบิ้นเลยนะ ไง ฉันมาช้าหรือเปล่า
เอาไม่เลยกำลังเริ่มพอดี เน่นั่งลงได้แล้ว
ขอโทษค่ะขอโทษฉันมีอะไรให้เธอด้วยนะดูสิ
ว้าวปิกกีตาร์เหรอน่ารักจังขอบใจนะ
อ๋อเอเดรียนเห็นภาพบาดตาบาดใจเข้าแล้วเพราะว่าเขาเองก็ชอบมาริเน็ต
ฉันจะห้อยกับสร้อยติดตัวเอาไว้เธอกับฉันจะได้ไม่ห่างไกลกันไง
แล้วทั้งสองก็จับมือดูหนังกันทั้งเรื่องเลย มาเปลี่ยนรองเท้ากันนะ มาตกแต่งรองเท้าด้วยดาวแล้วก็ห่วง จากนั้นก็ใส่ใบเลื่อนเลย แล้วก็โรยด้วย glitter
ไงฉันเอาสเก็ตมาแล้ว
อ๋อโทษทีแต่ฉันไม่ได้บอกว่าฉันเล่นสเก็ตไม่ค่อยเก่ง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันสอนเองนะ ดูสิระวังนะ
เอเดรียนเองก็มาเห็นพอดี
อะไรกันเนี่ยเมอริเน็ตกับลูก้าอีกแล้วเหรอ
โอ้ไม่ ท่าไม่ดีแล้วเสีย โอ้โอ เหมือนว่าทั้งสองจะชอบมารีเน็ตเหมือนกัน ส่วนมารีเน็ตเองก็ไม่รู้ว่าเธอชอบใครมากกว่ากัน เฮ้ยเป็นคนสวยยากจัง
มารีเน็ตไม่เป็นไรนะ
ขอบใจนะจ๊ะ
เจ็บตรงไหนหรือเปล่า
ฉันโอเค
ระวังด้วยนะ
ได้จ้ะ และเจ้า LL ตัวน้อยจะกลายเป็นความิแซส มีฟันด้วยเหรอ แล้วก็มี hood ด้านบน จากนั้นก็ทำหางงูได้เลย ลูก้ามาถึงบ้านแล้วเป็นไงมั่งเหนื่อยมาก ไงกลับมาแล้วเหรอ นายน่ะทำได้ดีมากช่วยเลดี้บักและก็แคทนัวได้เยอะเลยพลังเนี้ยจะเป็นของนายตลอดไปและฉันก็จะอยู่เป็นเพื่อนนายด้วย
ขอบใจนะฉันทำไม่ได้แน่ถ้าไม่มีเธอ เอาละ มาเล่นกีตาร์กันหน่อยดีกว่า
ส่วนแซสเองก็กำลังฟังเพลงของเขา